ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ มาที่เรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับเป็นแนวคิดของปลัดกระทรวงพลังงานว่านี่เป็นความจำเป็นในช่วงที่มีการใช้ไฟฟ้าเยอะแล้วก็การผลิตไฟฟ้าในภาคใต้นั้น มีความไม่เพียงพอนะครับวันนี้มีรายงานเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์นะครับเกี่ยวกับการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ตามเรื่องพลังงานทดแทนเรื่องประหยัดเรื่องของสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นกำลังไฟหลักนะครับหนึ่งที่มีการดำเนินการในแผนพลังงานที่มีอยู่ทุกวันนี้ทางภาคใต้คือว่าในอนาคตก็จะมีโรงไฟฟ้าทางด้านถ่านหินเข้ามา ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการรับฟังความคิดเห็น มาแล้ว2 ครั้งที่กระบี่นะครับและครั้งที่3จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ การดำเนินงานเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเป็นไปตามแผนที่มีอยู่ในปัจจุบัน
นี่คือความเห็นของปลัดกระทรวงพลังงานถึงแนวคิดการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในภาคใต้เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานภายหลังการลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนใน 14 จังหวัดถึงทิศทางพลังงานไทยเพื่อจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าหรือ PDP 20 ปีและให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐซึ่งปัจจุบันพื้นที่ภาคใต้มีอัตราการใช้ไฟฟ้าเติบโตขึ้นทุกปีจากเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พื้นที่ในจังหวัดภาคใต้มีความต้องการการใช้ไฟฟ้ากว่า 2,600 เมกะวัตต์ ขณะที่กำลังการผลิตไม่เพียงพอเนื่องจากมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีการใช้ไฟฟ้าสูงถึง10%ต่อปี ปัจจุบันกำลังการผลิตไฟฟ้าภาคใต้ในปี 2556 มีทั้งสิ้น 2,115 เมกะวัตต์ จากโรงไฟฟ้าจะนะ 1 1,773 เมกะวัตต์ พลังงานน้ำจากเขื่อนรัชประภาและเขื่อนบางลาง 300 เมกะวัตต์ ขณะที่ความต้องการใช้สูงสุดอยู่ที่ 2,683 เมกะวัตต์ จึงต้องรับไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากภาคกลางอีก 400 เมกะวัตต์ จึงทำให้ภาคใต้มีความเสี่ยงสูงด้านความมั่นคงไฟฟ้าเห็นได้จากเมื่อกลางปี 2556 เกิดไฟฟ้าดับทั้ง 14 จังหวัด และกลางปี 2557 เกิดการหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติเพื่อซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซพัฒนาร่วมไทยมาเลเซียขณะที่อัตราการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย6%ต่อปีดังนั้นทางกระทรวงพลังงานจึงวางแผนจัดหาไฟฟ้าจากแหล่งอื่นๆมารองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในอนาคต
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า เราจะซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วกำลังหลักความมั่นคงตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราก็ต้องคิดพิจารณาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีโรงไฟฟ้าหลักของเราในที่ของในพื้นแผ่นดินไทยของเราด้วย
ภาคเอกชนมองว่าพลังงานทดแทนในพื้นที่ภาคใต้มีความสำคัญมากเนื่องจากมีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นทุกปีขณะที่กำลังการผลิตไม่เพียงพอแต่ขณะเดียวกันยังต้องคำนึงถึงแหล่งวัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าด้วยส่วนอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดในพื้นที่ภาคใต้คืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ภาคใต้เรามีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเรื่องพลังงานตอนนี้มีปัญหาเรื่องภาคใต้นี่ปัญหาพลังงานไม่พอใช้เรื่องพลังงานทดแทนก็เป็นช้อยหนึ่งส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะมาทดแทนในส่วนของพลังงานได้
นอกจากการวางแผนจัดหาไฟฟ้ามาเพิ่มเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่ภาคใต้แล้ว ภาคประชาชนและภาคอุตสาหกรรมควรช่วยกันประหยัดพลังงาน หรือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็จะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ภาคใต้ไม่ต้องเสี่ยงเผชิญปัญหาวิกฤตพลังงานในอนาคต สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN 24 รายงาน
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นะคะจากข่าวสารภายในประเทศเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจต่างประเทศกันค่ะ